ถามอะไรเจ๊เราวันนี้ บอกอะไรอะไรก็กูใช่ไหมอะไรอะไรก็กู เออ ถ้าไม่อะไรอะไรก็กู ก็อะไรอะไรก็ มึงใช่ไหม <laughs> เจ๊จะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าทุกอย่างเนี่ย อะไรอะไรก็เป็นเรา อะไรก็ต้องเป็นเราน่ะ คนโยนให้มา แต่เราต้องถามตัวเราเองว่า เราเป็นคนที่อะไรก็ต้องเราด้วยไหม เออ เพราะว่าอะไรอะไรก็กูคือหนึ่งกลัวเก่งเลิศ มีความสามารถ เราต้องมองว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนมีศักยภาพนะแล้วก็ศักยภาพและทรัพยากรในตัว เพราะว่าคนเห็นเป็นเราเท่านั้น แล้วเชื่อไหมคนอย่างพวกเราเนี่ย ก็ไม่ให้อะไรก็ มึงด้วย ต้องเป็นอะไรก็กูด้วย เพราะอะไรเราไม่ฝึกที่จะเชื่อใจใคร เราไม่ฝึกที่จะไว้วางใจใครในการทำอะไรก็ตามแต่วันนี้สิ่งที่เราต้องรีบทำก็คืออะไร เวลาให้หรือมอบหมายอะไรให้ใครไปอ่ะ ต้องอะไรก็เธอนะ อะไรอะไรก็เธอนะ เธอมั่ง แล้วอยู่ข้างๆเขา I am here ฉันอยู่ตรงนี้นะ เธอมีอะไรเธอปรึกษาฉันได้นะคะ แล้วเราจะไม่มีคำว่าอะไรอะไรก็กูนะจ๊ะ จบไหมจบนะ โอเคจ้า